นี่น้อย นี่น้อยฝันดีบ่
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องของโต่งเต่งพารวยกับ สายเขมรพารวยครับมื้อนี้ มาตามโค้งสุดท้ายของ ของเณรน้อยครับเณรน้อยธุดงค์มาแต่หมดแล้วครับมา ธุดงค์ มาพักอยู่ จากเขตภูเขาโอ้บรรยากาศครับ บรรยากาศภูเขา ว่าโค้งสุดท้ายว่าจะมีตัวใดมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องครับ เบิ่งบรรยากาศก่อน บรรยากาศ อันนี้เป็น ห้องน้ำครับสีมา แปลงมาหยังมาบูรณะใหม่ครับเพราะว่าพอผู้เก่า แต่ว่าผู้เก่าแล้วมรณภาพไปแล้วก็ต้องมา ดูแลครับห้องน้ำก็ทรุดโทรมครับ น้ำใส่น้ำ ใส่บ่มี ข้างเทิงก็เป็น ภูเขาครับ <coughs> ครับเบิ่ง กันหน้าผาอย่างดีครับ อันนี้พัก อันนี้อยู่พักสามครับพักสาม ตัวข้างล่างเป็นพักที่สี่ลงไปเป็นเหวครับเป็นพักที่สี่ ตอนนี้ก็อยู่คือพักที่สาม มันบรรยากาศครับ อยู่วัดถ้ำลำไยครับ อยู่เขตตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอครับ
มาแย่งเบิ่งวิวรูปพระอาทิตย์อยู่ทาง ชมบรรยากาศ
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ แล้วมือดังไฟมีไฟไฟซี่เข้าไปเบื้องใน ถ้ำครับ อันนี้ก็อยู่ เธอพัก พระอาจารย์ครับ บรรยากาศ ครับกรารนมัสการครับอาจารย์
เออเอาสาธุเจริญพรว่าจั่งใดสายเขมรตุงเตง
เอ่อ ว่าได้ยินข่าวว่าอาจารย์ย้ายวัดมาทางเฉียดปีครับเลยก็เลยมาตามโค้งสุดท้ายครับ
พารวย อ๋อโค้งสุดท้าย
เป็นเนาะฝันดีบ่นะครับอาจารย์
โอ้ คันโค้งสุดท้าย คันของอาจารย์ก็สิบุญแล้วอาจารย์ก็สิว่าเป็นมื้อมันออกเนาะ
ครับ
เออมื้อมันออกแต่ว่าก็ มีแต่ เณรน้อยเพิ่นแหละคันบ่ตามนำเณรน้อยเพิ่นตื่นขึ้นเพิ่นตื่นขึ้นเพิ่นมาบอกหลวงพ่อหลวงพ่อว่าซั่นว่า
อ๋อ มาตาม
อ่าปู่มาบอกเลขว่าซั่นว่าอ่า
อืม
แนวความเพิ่นฝันเนาะ
ครับ
อ่านิดหน่อยอันนี้ก็บ่รู้จักนำเพิ่นแหล้วก็ต้องสอต้องถามเพิ่นพู้นแหล้ว
ครับ อืม
เออที่แรกเพิ่นก็ว่าเพิ่นให้
อืม
ให้อยู่ให้ห้าศูนย์แต่ว่าเพิ่นว่าตัวที่สามจะได้เพิ่นมาบอกก็ต้องถามตัวเราเองเด้อ
อืม ครับอืม
ถามนิดหน่อยเอา
เป็นน้อยๆนิดหน่อยเนาะ
อ่าจั่งใดล่ะบอกเพิ่นดูเพิ่นมาไกลใดอืมฝันหยังอยู่บ่เว้าคือเว้าให้หลวงพ่อฟัง
ได้ตัวใดเนาะ อืม
ฝันอยู่
อ่าฝันว่าจั่งใดเว้าแรงๆเพิ่นบ่ได้ยิน
เอฟ ซี บนหูหนวก
อ่าอ่าฝันว่าจั่งใดล่ะเว้าสู่เพิ่นฟัง
ปู่เพิ่น
เออปู่ปู่เพิ่นมาบอกบ่
ครับ
เออที่แรกเพิ่นให้ตัวใดปู่เพิ่นให้ที่ใดตัวใดที่แรก
ห้าศูนย์ครับ
ที่แรกปู่ให้ห้าศูนย์อันนี้เพิ่นเพิ่นมาบอกแบบใดห้าศูนย์นี่ฮะเพิ่นมาบอกหรือเพิ่นมาเขียนให้เลย
เพิ่นมาเขียนให้
เพิ่นมาเขียนให้เลยปู่มาเขียนให้
ครับ
โอ้เห็นนำเพิ่นอยู่บ่บัดนี้เขียนใส่หยังเขียนใส่หยังเพิ่นเขียนใส่หยัง
กระดาษ
เขียนใส่กระดาษกระดาษสีใด
สี
โอ้สีหยังสีขาว
ครับ
ใส่กระดาษสีขาวโอ้ใส่กระดาษสีขาวที่แรกเพิ่นเขียนให้ใส่กระดาษสีขาวตัวหยังล่ะบัดฮะห้าศูนย์
ครับ
ตัวเดียวนั่นบ่
ครับ
อ่าบัดนี้สามตัวบ่ได้ติสามตัวฮะสามตัวเพิ่นบอกบ่สามตัว
บ่ครับ
บอกสามตัวพร้อม
ครับ
ห้าศูนย์ก็บอก
ครับ
สามตัวมันตัวใดบัดสามตัว
สองห้าศูนย์
ฮะ
อืมบาดนี้
บอกแรงๆดู
สองห้าศูนย์ครับ
อ่า
สองห้าศูนย์
ครับ
เอามาจั่งใดสองเพิ่นเขียนให้ปู่เขียนให้เห็นคือเก่าบ่เห็นเป็นตัวสีแดงคือเก่าบ่คือจั่งใด
เอาสีแดง
ตัวสีแดงโอ้เห็นเป็นตัวสีแดงคือเก่า
ครับ
บัดนี้เพิ่นให้ตัดเอาสองตัวบ่บัดนี้เฮ้ยเพิ่นให้ฟาดสามตัวโลดสลากกินแบ่งเฮาไปซื้อสามตัวเลยบ่เฮ้ยเอาไปตัดเอาสองตัวห้าศูนย์ห้าสองมันซั่นบ่คือจั่งใด
ครับ ห้าศูนย์กับห้าสอง
ห้าศูนย์กับห้าสองโอ้เว้าแรงๆบ่ได้ยินแล้วเว้าค่อยเลยห้าศูนย์กับห้าสอง
โอ้ เรายินเนาะเอฟซี <coughs> ซีบ่ได้ยินแล้ว
อืมอันเพิ่นให้ตัดเอาสองคู่เท่านั้นบ่ห้าศูนย์กับห้าสอง สองศูนย์บ่ติสองศูนย์ฮะเฮ้อเฮ้อเพิ่นให้เท่านั้นเอาแต่สิไปตัดเอาก็ซั่นก็คือฟันไปสามตัวโลดแหล้วเนาะแม่นบ่
ครับอืมแม่น
เออแม่นบ่ตามที่ปู่เพิ่นบอกแม่นบ่ตัวใดแท้ๆย้ำไปดูย้ำไปอีกย้ำให้เพิ่นฟังย้ำให้โยมพ่อโยมแม่เพิ่นฟังดูแหน่หน่อย
สองห้าศูนย์ครับ
สองห้าศูนย์เอ้า
อืม
ก็ซั่นแหล้วเพิ่นย้ำให้สองห้าศูนย์
โอ้ครับ
อ่าก็ เอฟ ซี เฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาไปตัดตอนเรียงเบอร์เบิ่ง
ครับ ตัดต่อ
เออผู้ใดได้ยินก็ฟ้าวไปจับเอาลอตเตอรี่โลด
อืม ครับ
จับลอตเตอรี่เฮาไว้เบิ่ง ถ้าเป็นนิมิตนิมิตหมายที่ดีเนาะ
ครับ
เออเพราะว่านั่นก็คือก็เพราะ
เราก็ย้ายวัดมาใหม่ภูมิใหม่อืม
เออย้ายวัดมาภูมิมา
อืมพระปู่เราเมตตาเณร
เออ คันมีบุญก็สิได้สร้างตั่ว
ครับถ้ามีบุญ
บ่มีบุญก็สิได้สร้างคือเก่าหั้นแหล้ว
อืม
พอได้มาแล้วเด้
ได้มาแล้วครับ
เออก็สิได้เฮ็ดคือเก่าหั้นตั่ว
กันนะอุตส่าห์นั่งรถมาตั้งเป็นร้อยกว่าโลกว่าจะมาฮอดหม้องนี้
อา อาเพื่อสิฮอดติ
ครับตัวที่ฮอด
มันก็บ่ไกลเดะว่าแต่ว่ามีน้ำมันว่ะ
แม่เขาจะมีมีน้ำมัน <laughs> ย้านแต่บ่มีน้ำมันนี่ล่ะผม
<laughs> เออก็มีน้ำมันก็บ่ไกลคันบ่มีน้ำมันนี่ติ
โอ้ไกลหลาย
จอดอยู่เรือนก็บ่อยากไป
อืม
อืมมันไกลโอ้สรุปแล้วนี่เณรน้อย บอกพ่อโต่งเต่งพารวยแต่ก็เห็นพารวยย้ำไป รอบแรกเพิ่นเขียนให้ตัวใดก่อน รอบแรกเลย
ห้า ห้าศูนย์
รอบแรกเขียนให้ห้าศูนย์เออ รอบที่สองเพิ่นให้จักตัวบัดนี้
ให้สามตัว
รอบที่สองให้อีกสามตัว ตัวใดแน่
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์โอ้เลขคู่เดียวเท่านั้น
ครับเลขคู่เดียว
อ่ะ
เขาก็กลับได้ เอฟ ซี กลับเด้อกลับหกประตูก็ได้
อืม
มักห้าศูนย์ ศูนย์ห้า
อืม
สองห้า ห้าสอง
เออสองศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สอง
สองแค่นั้น ครับแค่นั้น
เอาก็ใส่ดุลพินิจเบิ่งเออค่าพุ่มเพิ่นให้เณรน้อยเนาะ
อันนี้คือภูมิ ครับ <coughs> ครับภูมิมันให้เรียนหน่อย
เออไว้ตัวตัวอาจารย์บ่ได้ฝันแล้วตัวอาจารย์ก็เด้มีแต่นั่งกับนั่งอยู่นี่บ่ทันได้นิมิตหยังดอกบ่ทันได้นิมิตเอาตามความนิมิตของเณรน้อยเพิ่นเบิ่ง
อืม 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 ครับ ครับ
เพิ่นก็บ่ทันรู้เรื่องสาเด้
แม่น
เอออยู่ปสามอ่าเพิ่นรู้หยัง
<laughs> โอ้ใช่
อันภูมิเพิ่นยังมาบอกให้ว่าปู่ย่างมาว่าซั่นว่า
อืม
ปู่ย่างมาห่มผ้าเหลืองย่างมาพะเด้เพิ่นเว้า
อืม ครับ
เว้าคือกูโอ้ยเว้าก็คือเป็นตาขนลุกโพดเว้ย <laughs> ในความความนิมิตเลย
ก็เกิดก่อนน้องปอยปีหนึ่ง
เออก่อนน้องปอยปีหนึ่งโอ้
ครับน้องปอยก็อยู่ปสองอันนี้อยู่ปสาม
เออ โอ้น้องน้องน้องปอยอยู่ปสอง
อยู่ปสอง
โอ้พอดีได้อ้ายกับน้อง
<laughs> เออ
อ่านะ <coughs> เพิ่นฝันว่าปู่มาบอกมาเว้าสู่หลวงพ่อว่าซั่นว่าปู่มาเขียนเลขให้ก็ยังว่าว่าซั่นว่าตัวห้าศูนย์น่ะสีแดงว่าซั่น
อืม
อันบ่มักตัวใดดอกเดี๋ยวนี้มักอันบอกว่าแดงจึ่งครึ่งอย่างโลด <laughs> เออมักแต่ว่าตัวสีแดงจึ่งครึ่งนี่ล่ะความความมักว่าแต่ไป
อืม <laughs> ครับ อืม แม่น
บัดนี้เพิ่นก็มาย้ำให้เด้เพิ่นมาตื่นตื่นเช้ามาเพิ่นมาบอกเด้ปู่ให้แล้วว่าซั่นสองห้าศูนย์ว่าซั่นว่า
ครับ อืม โอ้
เฮาก็เอาตามความเณรน้อยนิมิตเบิ่งเออเพิ่นมาบอกเพิ่นก็สิตั๋วอยู่บ่อือ
ครับ เอาตามนี่น่ะ โอ้ยปู่เพิ่นบ่ตั๋วดอกครับปู่
อา คันเพิ่นบ่ตั๋วก็สิถูกคนตั๋วเฮา
อืม ครับ
เออคันเพิ่นตั๋วก็สิบ่ถูกซั่นตั๋วแต่ก็มีความมั่นใจตั้งแต่ว่าใส่กระดาษสีแดงนี่แหล้ว
ครับ
กระดาษสีขาวตัวหนังสือสีแดงแล้วหม้องมันคักนั่นน่ะอืมนี่ล่ะหม้องมักเด้หม้องมักแรงหลายๆนี่อืม เอ้าถืออีหลีบ่ล่ะฮะฮะลูกเณร ถืออีหลีบ่ ถือบ่ถือปู่บอกคักๆกันบ่ ฮะ ปู่บอกคักๆกันบ่สองห้าศูนย์เลย
ครับ
อ๋อเอา เอาไปติดตามกันเบิ่งช่องตั้งตรงเตงพารวยใส่แม่พารวยเด้อ
ครับ ครับครับ
อ่าติดตามเพิ่นบอก เอฟ ซี แอดมินเฮาคันเณรน้อยเพิ่นว่าสองห้าศูนย์เพิ่นก็บ่ใครเว้า
เราบ่ค่อยปากค่อยเว้าดอก
อ่าเพิ่นล่ะบ่ปาก
อืม
เออที่แรกเพิ่นก็ว่าเขียนให้ห้าศูนย์ บัดนี้เพิ่นก็ว่ามาให้สองห้าศูนย์มาเว้าสู่หลวงพ่อฟังแต่เช้า
ครับ
พายางไปบิณฑบาตไปแต่ตีห้าครึ่ง <laughs> ไปฮอดพุ่นหกโมงครึ่งอ่าระยะทางประมาณสามกิโล
ครับ
สามกิโลน่ะ ย่างไปได้ตีห้าครึ่งพาเราไป อืม มาที่แรกเพิ่นจักหม้องไปก็เลยพาเราไปบัด มื้อเช้าก็ย่างไปแล้วมื้อเช้าชั่วสิฮอดวัดเจ็ดโมงเกือบสองโมง <laughs> มื้อเช้า <laughs> โอ้ย่างขยันแท้ๆอ่าย่างขยันดี <coughs> นะเอาเอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เนี่ยเอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง น่ะ อ่ะบอกเพิ่นไปไหนกะ
ครับ เห็นบ่น้อ เอฟ ซี ครับ ของเนียน มีให้หางเดียวครับ สองห้าศูนย์ หางเดียวครับ
เอาตามที่เพิ่นบอก
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับ เอฟ ซี ก็ได้ หางเดียวครับ ก็ตัดเด่นก็ได้
อืม
ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า สองห้าห้าสอง สองศูนย์ศูนย์สอง ครับ ตัดเด่นก็ได้ครับ ถ้าว่ามักสามตัว ถ้ามักก็ตัดได้ครับงวดนี้
อืมจัดเลย
ทำตัวกระจัดขัดกระพานนะครับ เด้อ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางครับ
อืม เขียนหมายเลขลง หมายเลขโทร ลงไปสองเบอร์นะมั้ง
อืม
ศูนย์เก้าสอง สามสี่สอง เจ็ดสองสามเก้า เออสองเบอร์ แคปหน้าจอไว้
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับ หมายเลขโทรมีพร้อม
วงกลมไปลบหยังเพิ่นก็สิเห็นตัวเลข
ครับ
วงกลมไปเลยวงกลมแบบง่ายๆไปโลด หางเดียวนี่คือ โอ้เขาเด้อ
ห้าศูนย์ลงเขียนห้าศูนย์พอสองห้า
เออ
ครับ เห็นบ่เนอบัดนี้วงกลม
โอ้ยเพิ่นมาเพิ่นมาซ้ำพออยู่ห้าศูนย์ ห้าศูนย์สองห้า ศูนย์สองห้า
ครับ
ห้าศูนย์สองห้า ห้าศูนย์สองห้า
คลิปนี้ก็
เอา เอฟ ซี มึงมาซ้ำมาซ้ำหลวงพ่ออยู่นี่ห้าศูนย์สองห้า
ครับ
ห้าศูนย์สองห้าเพิ่นบอก
ขอบคุณกับไอ้ท่านนั่นครับ ค่อยติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ โต่งเต่งพารวยกับสายเขมรพารวย นั่นขอบคุณครับ